เอาลงสารคดีเลยทั้งไทยเมื่อคืนปิดกิจกรรม
หมอลำเขา หัวหน้างานเขา เอาลงเอาแต่หมู่
แอดเขาเรามาเซ็ต
ผมไปนะ รู้
ได้ก็จะ สัมภาษณ์ตัวละหน่อยหนึงเนาะมีท่านหลายซ้ำ
จะเจออยู่วันนี้เอสไลด์โชว์ผมก็วิดีโอผมนั่งตัดต่อกันแต่บ่ายโมงฮอด
เอฟเลย
เอฟเผลอนะ
ฮอดสองทุ่มแบบเร่งมือเขากดดันเราเลยนะให้ได้ใช้นะตอนพาน้องกินข้าว พี บี ซี
เขาเจ้าบ่
เขาก็ดันนะเออให้มีภาพ
ให้มีภาพเพิ่นว่า
ตอนสไลด์โชว์เออระหว่างน้องกินข้าว กันกับตัดเต็มเพื่ออันสไลด์โชว์กันน่ะเป็นรูปภาพประกอบวิดีโอ
เหินเนี่ยคือมาอยู่หน้าที่เขาวะ
ตัดตัดเฮากับ
ยังเหินยังเหินโอ๊ตเป็นตากล้องแล้วอ่ะ
ประกอบเพลงตุ๊บตุ๊บตุ๊บภาพแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปนำ
โอ๊ตได้จับไม่ข้างหลัง
เอาไปไม่นะ
เฮ็ดไว้แล้วบ่ซะเลย
มีแต่คนเบิ่ง
มีคนเบิ่งข้าจะกินข้าว
เออ
เกี่ยงเร็วเลยดีดีมาก
อันคนเปิดเปิดพิษจังวะ
<laughs> เสียหายเด้
สิบนาทีเองเหรอ
อืม
ซอยกันเด้อนะครับสำหรับพี่น้องตรงบางเฮา ครับซอยเหลือกันครับบั้งไฟล้านมันกันนักนะครับ ซอยแห้งกันหน่อยนึงนะครับ มีทั้ง เจ้าหน้าที่อปพรนะครับพี่น้องนะครับชาวบ้านเขาก็ซอยกัน นะครับเพราะว่ากำลังคนมาบ่หลายสำหรับทีมงานบั้งไฟล้านนะครับ
เฮ้ยเอาโซ่ล็อกไว้ก่อน เอาโซ่ล็อกคอพี่นะ โซ่ล็อกคอไว้พี่นะ เกี่ยวอะไรมันครับ คอคอไหมพี่นะ
ครับหลังจากที่บั้งไฟล้านขึ้นสู่ฐานแล้วพี่น้องก็จะได้ชมนะครับรับถวยพวกมัน
ไว้มันบ่หักหรอกอยู่นั่นน่ะ
กรรมการนคร สาธุทัว
ครับ ต่อไปเก้า แปด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเครื่องยังยังยังเหลือเยอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหางเครื่องเยอะครับ มันมันมันเก้า แปด เอาเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเด้อ ไปได้ไง